สวัสดีครับ วันนี้เราจะติดตั้งถังแก๊สกัน เตาแก๊สติดตั้งไว้ตั้งนานละ แต่ยังไม่ได้ต่อแก๊สก็เลยยังใช้งานไม่ได้ การต่อแก๊สก็ง่ายนิดเดียว เอาข้อต่อต่างๆมาไขๆหมุนๆด้วยมือเข้าไปให้แน่น แล้วก็ต่อสายยางแก๊สจากถังไปที่เตาก็เสร็จละ เรื่องสำคัญที่ต้องใส่ใจก็คือต้องเช็ครอยรั่วรอยซึมให้ดี ต้องไม่มีแก๊สรั่ว เรื่องความปลอดภัยนี้ต้องเข้มงวดกันหน่อย ก็อาศัยฟองสบู่โปะเข้าไปเยอะๆ แล้วก็สังเกตว่ามีการรั่วซึมออกมาหรือไม่ เช็คจุดละ2ครั้ง3ครั้งเลย อันนี้ที่บริเวณหัวถังแก๊ส ส่วนตรงนี้ก็จุดต่อสายยางจากถังไป แล้วก็จุดต่อสายยางเข้ากับเตาเช็คดูจนแน่ใจว่ามีรั่วซึมเราก็ลองจุดเตาดู ทีแรกเป๊ะ อ้าวดับ ทีสองก็ยังดับ ลองทีที่3แล้วกันกดแช่ไว้นานๆหน่อยอ่ะได้ละ ไฟติดละอีกหัวหนึ่งอ่ะต้อง2ทีถึงจะได้สรุปว่ากดปุ่มแล้วบิดซ้ายเสียงก็ดังเป๊ะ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 ไฟติดขึ้นมา เราต้องกดปุ่มแช่ไว้อย่างนั้นอีกนิดหนึ่งแล้วค่อยปล่อยมือ แค่นี้ก็ได้ละก็ผลักถังแก๊สเข้ามุมตู้ด้านในแล้วก็ใช้เชือกผูกโยงมัดไว้ให้แน่นไม่ให้เคลื่อนที่ เสร็จละ ตอนนี้ก็ลองใช้งานเตาแก๊สดูหน่อย จะผัดข้าวผัดกินเป็นมื้อเย็นสักจานหนึ่งใส่น้ำมันลงไปตามด้วยกระเทียมชอบกินกระเทียมกับใส่เยอะๆเลยแล้วก็ตามด้วยกุนเชียงถึงตรงนี้ขอแทรกด้วยการติดตั้งเคาน์เตอร์พับได้เล็กๆนั้นให้ดูชัดๆตามที่เห็นนี้ กลับมาตอนใช้งานเห็นประโยชน์ของมันไหมครับ เจ้าเคาน์เตอร์ตัวน้อยนี่เพิ่มพื้นที่ใช้งานใช้วางของตอนทำอาหาร สะดวกขึ้นเยอะเลย ตอนนี้เราใส่ผักลงไปผัด แล้วก็ตามด้วยข้าวถ้วยหนึ่ง ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเขย่าเขย่าไป3ที พอละ อันนี้เป็นไข่เจียวเหลือจากมื้อเช้าไม่มีใครกิน เรามาใส่ข้าวผัดของเรา สุดท้ายก็โรยเกลือ เอ้ยไม่ใช่ครับ โรยน้ำตาลลงไปนิดหน่อย ที่บ้านไม่ใช้ผงชูรสใช้น้ำตาลแทน เสร็จแล้วดูน่ากินดีนี่ ใส่จานเลย ลูกชายสั่งข้าวจากร้านยาโยอิ มีสลัดมาเผื่อเราชามหนึ่ง เอามาเลย นี่ข้าวผัดของเรา นี่สลัด กินละ อร่อยใช้ได้เลยครับ สรุปก็เตาแก๊สใช้งานได้ละ คลิปนี้จบก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ